สวัสดีนะครับ สวัสดี ท่านผู้ชมทางช่อง YouTube ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชายใหญ่รุ่งเรืองกิจครับผม วันนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตนะครับ งาน ที่อู่กันนะครับ อันนี้อยู่กับเจ้า เอส เจ็ดร้อย นะครับ เอส เจ็ดร้อย คันนี้เป็นรถช่วงยาวนะครับ คัสซีรหัส เอฟ อาร์ นะครับ เอฟ อาร์ คือ สิบล้อเพลาเดียวนะครับ วันนี้มาดูเราทำอะไรกัน
เส้นเข้ากันนี่ หกเมตร
เจ้าหนู ทำอะไรนี่ ฮะ
เราก็สั่งครับ
เอ๊
ไอ้ปุ๊กอะใบตัดมา
ยังไม่ปวดขี้ใช่ไหม เอ้ยจริงๆงานมีต้องขี้บ่อยนะ
สามรอบสี่รอบแล้วพี่เอ้ยเธอช้า
แต่งานน้อยค่อยทยอยขี้
ไปอยู่ตรงไหนมันก็ใบ
อันนี้คือการดัด เหล็ก อ่า เพื่อที่จะปูบนทับหลังนะครับ แชสซี อันนี้เป็นรถ กระบะ อ่าบรรทุก ฝาข้างสูงหกสิบเซนนะครับแล้วก็ เว้นช่องวางเครนนะครับ อันนี้ติดเครนแปดตันนะครับเราต้อง ดามล่างดามบนให้ลูกค้านะครับ ให้มัน สวยๆหน่อยนะครับ เราก็ต้องใช้เหล็กเหล็กหนาหน่อยนะเพื่อที่จะ รองรับ น้ำหนักของเครนบรรทุกนะครับ เครนจริงๆนะครับถ้ามันจะหักเนี่ยผมผมมองว่ามันไม่ได้หักตอนที่ ยกนะครับ แต่ คัสซีที่มันจะร้าวจะหักนะครับ อาจจะมาจาก ตอนวิ่งมากกว่านะครับเพราะว่าเครนมันวางอยู่ตรงคอนะครับ ช่วงประมาณเมตรเดียวนะครับแล้วมันก็ รถวิ่งเนี่ยทำให้ เครนมันขย่มนะครับ มันก็เลยมีโอกาสที่จะ คัสซีแตกร้าวนะครับ เพราะมันกด เฉพาะเป็นจุด เพราะฉะนั้นผมเลยเลือกที่จะ ดามล่างดามบนให้ลูกค้านะครับแล้วก็เอา ดามไม่ใช่ดามแค่ตรงสุดคอนะครับ เราดาม เข้ามาด้านในนะครับ เนี่ย ให้มันกินมาด้านในหน่อยนะครับ อันนี้เป็นของลูกค้าชลบุรีนะครับ มา จองรถที่อู่ชายใหญ่เราไว้นะครับคัสซีก็ถือว่า อยู่ในเกรด ดีนะครับ ยัง ขาวๆอยู่นะครับแล้วก็ มีสนิมบ้างนิดหน่อยด้านบนนะครับเดี๋ยวเรายิงสายให้นะครับ หัวสภาพ ดูดีนะครับสวยนะครับเครื่องยังสวยดีนะครับนี่ อันนี้เป็น อี สิบสาม ซี นะครับรหัสคัสซีก็ เอฟ อาร์ นะครับเหมือนที่ผมได้แจ้งไว้ด้านต้นนะครับ ซี เอฟ อาร์ นี่เลยนะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกทำเป็นสี ฟ้านะครับสีฟ้าสีน้ำเงิน เราก็ทำการ ต่อกระบะให้นะครับเดี๋ยวไปดูกระบะกันนะครับ มาดูงานกระบะกันนะครับ กระบะคันนี้นะครับนี่นะครับฝาข้างก็จะสูงหกสิบเซนนะครับนี่คือฝาข้าง ฝาท้ายแล้วก็แผงหน้านะครับแผงหน้าเราก็จะพับเป็นลอนเข้ารับกับตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็น อ่าโรบาหน้านะครับ กระบะลูกนี้ยาวอยู่ที่ แปดเมตรนะครับผมแปดเมตร กว้างผมเอาสุดที่ สองเมตรห้าสิบห้านะครับคือนอกสุดนะครับ นอกสุดไม่ใช่ว่านอกสุดตรงนี้นะครับคือนอกสุดเผื่อบานพับด้วยนะครับ ที่สองเมตรห้าสิบห้า อันนี้เราก็ขึ้นมา เป็นวันที่สามนะครับงานสามวันนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับตัวนี้ <coughs> อ่าเนื่องด้วยกระบะมันยาวที่ แปดเมตรนะครับแปดเมตรแล้วก็เว้นเครนไปเมตรสามสิบเซนเพื่อที่จะใส่เครน แปดตันนะครับ อ่าทางเราจึง ต้องต่อนะครับต่อเหล็ก ให้ลูกค้าเพราะว่าเหล็กมันยาวอยู่ที่แค่หกเมตรนะครับ เราก็ต่อนะครับโดยการ บากเป็นปาก ฉลามฟันแบบนี้นะครับแล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็เชื่อมให้เรียบร้อยนะครับ ไม่จำเป็นต้องเจียนะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่ต้องเจียนะครับ เพื่อที่ให้มีแนวเชื่อมยึดติดกันให้แน่นนะครับ เชื่อมนอกในครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ นี่ พื้นเก็บงานให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวฉากเราก็ใช้ฉากหกมิลนะครับนะครับ ฉากสองนิ้วหกมิล เชื่อม อ่า ถ้าบางมากนะครับ ถ้าฉากตัวนี้บางมาก ปัญหามันคือจะขาดนะครับ ตรงนี้จะขาดนะครับ ทีนี้เราแก้ปัญหาก็คือใช้ หกมิล แล้วก็เราจะไม่เชื่อมตัดลายนี้นะครับ ไม่เชื่อมตัดแบบนี้นะครับ ไม่เชื่อมตัดนะครับ เพราะจะทำให้หักนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับในการทำกระบะ ที่อู่เราเราจะเน้นไปตรง อ่ารอยต่อนะครับท่านผู้ชมถ้ามองจากด้านล่างจะไม่เจอรอยต่อเลยนะครับ เพราะว่ารอยต่อของเหล็กทุกแผ่นนะครับเนี่ยครับ มันจะอยู่ข้างบนนะครับ บนสันกระดูกทุกตัวนะครับ เพราะฉะนั้นจะไม่แตกไม่หักไม่ฉีกนะครับ คันนี้ลูกค้าจะเอาไปบรรทุกเหล็กนะครับ อ่าเขาจะไปบรรทุกเหล็กสั่งหนาพิเศษเลยนะครับคันนี้กระบะพื้นใช้ห้ามิลนะครับ พื้นห้ามิล น้ำหนักไม่กลัวครับ กลัวไม่แข็งแรงอ่ะจัดให้ครับผมคันนี้ก็อีกจะประมาณสักไม่เกินสามวันนะครับ ไม่เกินสามวันนะครับ พร้อมยกสวมได้เลยนะครับ ก็พอดีทางทีมงานอ่าทำคัสซีนะครับ ก็ดำเนินการเรื่องดามคัสซี แล้วก็ทำระบบถุงลมยกนะครับ ลูกค้าคันนี้ไม่เอาถุงลมยกนะครับ เพราะว่าอาอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ ผมก็เลยเอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวผมทำแถมให้ไปเลยนะครับนะครับใจดีอย่างนี้ครับ มีที่ไหนครับครับ สวยๆเนียนๆเลยครับท่านผู้ชมกระบะยาวที่แปดเมตรนะครับ สั้นยาวตามใจลูกค้านะครับ ขอให้ลูกค้าสั่งมานะครับ เราจัดให้ได้เลยนะครับ ว่าลูกค้าจะต้องการ ขนาดเท่าไหร่นะครับ ได้หมดนะครับ แล้วก็ขนาดสัดส่วนของ กระบะเนี่ยครับ ก็สำคัญขึ้นอยู่กับ ขนาดสัดส่วนของตัวรถเช่นเดียวกันนะครับ เราก็ต้องทำให้มัน สมดุลนะครับ น่าจะประมาณ ไม่น่าเกิน สองสาม วันนะครับ จบแน่นอนครับ กระบะลูกนี้นะครับ ใช้เวลาประมาณ อันนี้สองวันที่สามนะครับ ก็ประมาณ ห้าหก วันนะครับ ห้าวันนะครับ จบครับ เนียนๆเลยครับผม ไม่ว่าจะเป็นกระบะ พื้นเรียบกระบะ ล่องนะครับ แล้วก็ คอกสูงนะกระบะดำนะครับ เทรลเลอร์ท้ายลากสะพานท้ายไฮดรอลิกนะครับ ก็ จัดให้นะครับ จัดให้ได้นะครับ ท่านใดที่สนใจก็ลองแวะเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่อู่ชายใหญ่นะครับ ถนนเส้นนางรองละหานทรายนะครับ ตำบลถาวรอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ หรือจะง่ายๆครับ โทรสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง เก้า ห้า ห้า สาม เจ็ด นะครับ ยินดีให้บริการนะครับ เปิดทุกวันนะครับ ไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับ เสาร์อาทิตย์ไม่มีปิดครับ หนี้เยอะนะครับ ปิดไม่ได้ เดี๋ยวหาเงินไม่ทันใช้หนี้ครับ ตัวนี้ฝาข้างเราต้องทำเป็น ด้านล่างนะครับ แคบ เพราะว่า เราจะเอาพื้นมาเกยบน ขอบ ด้านข้างนะครับนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปต่อตรงนะครับ มีโอกาสที่จะแตกนะครับ เราให้มัน กินมาประมาณสักครึ่งเซนนะครับ แล้วก็เชื่อมนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะ ทำฝาข้างให้เท่ากันกับด้านบนไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะห้าเซนมันจะกิน แนวเชื่อมไปนะครับนะครับ เข้าใจตรงกันนะครับ ทุกอย่างนะครับ ปรับเปลี่ยนได้นะครับ อ่ะโอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องล่ำลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ มีข้อมูล อ่าอะไรสงสัยก็สามารถสอบถามได้นะครับวางเบอร์โทรด้านต้นนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง เก้า ห้า ห้า สาม เจ็ด นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ